สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะวันนี้เมนูยายศิริพร <laughs> ก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยว นี่เด้อค่ะเด้อสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อชาวยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะเนาะนี่ เมื่อนี้สิกินก๋วยเตี๋ยวสดร้อนๆสิไปทำงานตามเดิมเนาะค่ะเนาะนี่อยากน้ำบ่จ้า นี่เด้อก๋วยเตี๋ยวลูกสาวเฮ็ดให้กินเด้อค่ะเด้อนี่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ง่ายๆสูตรบ้านๆเนาะค่ะเนาะลูกชิ้นเนื้อเนาะค่ะเนาะดูสิ ลูก เนื้อเปื่อยเป็นตอนเป็นตอนอยู่จ้ะ นะคะโอ้ยน้ำลายไหล มาเด้อค่ะเด้อกินน้ำกันเด้อนี่แซ่บๆเนาะค่ะเนาะกินแล้วก็ไปทำงานเนาะ นี่คนอยู่นี่มาเด้อค่ะเด้อ กินน้ำกันก่อนเนาะก่อนไปทำงาน ก่อนไปทำงานเนาะค่ะเนาะมาเด้อเฝ้ากินเฝ้าไปตามเดิมเนาะค่ะเนาะ มีเวลาเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะกินให้เบิ่งเอาเนาะ มาเด้อจ้ะมาเด้อ อืม แซ่บจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อ มันสิเหี่ยใส่เสื้อสีขาวเอาผ้ากันเปื้อนใส่กันไว้เนาะจ้ะ อืม อืม แซ่บ ช่วงนี้ยายศิริพรเข้างานรอบดึกจ้ะ บ่มีเวลา ชิ้นยังไง อ้ำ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  อืม ครับ อืม ขอบคุณเพื่อนๆเด้อค่ะเด้อที่มารับชมเด้อขอบคุณที่มา ติดตามเป็นกำลังใจ ซับสไครต์ให้เนาะค่ะเนาะทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ฝากเลยเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ หอม หอมมันหอมป้อม เนี่ยว่ะ ยั่วยั่ว ยั่วยั่วเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บ เนี่ยเปีย <laughs> เนี่ยติดเอ็น บ่ได้หั่น มัน ช่วงนี้ทำงานเพื่อนๆเอ้ย นะบ่มีเวลา เพื่อนที่มาติดตามมา ซับสไครบ์ให้ก็ใจเย็นเด้อค่ะเด้อตามเดิมเนาะค่ะเนาะ ใช้สิจะทำ พยายามไปเยี่ยมทุกบ้านเนาะค่ะเนาะซ่าเนี่ยก็ไปชัวร์เด้อค่ะเด้อ ให้เวลาเนี่ย คนทำงาน อยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ เวลา ก็ทั้งไปทำงานทั้งทำ YouTube ใหญ่ เด้อค่ะเด้อ ลูกชิ้นอันเนื้อเปื่อย บ่ได้หั่น อืม อืม ทั้งช้อนทั้งไม้ตะเกียบ แบบ แต่ละมื้อ กินข้าวกับข้าวเรียน แซ่บลูกชิ้นนี่จ้ะชิ้นเนื้อ อืม แซ่บแซ่บทุกท่าน เพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้า จังไดยายสิก็ขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืม อืมกินเบื้องแล้วก็เห็นความสุข อยากกลับไปหามากิน เด้อ แล้วก็อย่าลืมฝากกันกด subscribe ให้แน่เป็นกำลังใจให้แน่ยายสิได้ไปถึงเป้าหมายได้กับเพาะเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออย่าลืม อืมยายสิจะได้มีอันกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เพื่อนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ subscribe ให้แน่ ซ้ำนี่ล่ะ ตามเดิม รักน้อยๆขอให้นานๆเด้อค่ะเด้อแล้วก็สู้ๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆนะคะยายสีก็ love ทุกคนนะคะเด้อ love ทุกคนนะคะ สู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้ะอย่าลืมบ๊ายบาย love love.